สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง เอ็กซ์ เอ็ม แซด ที วี นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้นะครับผม เราจะมาเล่น เกมที่มีชื่อว่า เพิ่มจำนวนอะไรไม่รู้อะ ที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับผม ปรับสวยปรับปรับปรับเออ ที่คุณต้องได้ที่หนึ่ง เออปรับปรับปรับอืมได้นะได้นะ ปึ๊บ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  มา ครับเนี่ยเออ มาดิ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  มาเออตายตายไปซะ ฮ่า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  ตายไปซะ ปั๊บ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  อย่า ลุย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  เออนั่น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  เอาเนี่ยเอาวิ่งมาทำไมล่ะวิ่งมาทำไมล่ะตายไปดิครับผม เอานี่ก็วิ่งมาทำไมเหรอก็ตายเหมือนเดิมตายเหมือนกันตายเหมือนกัน มาสามสิบเอ็ดอันดับสองเหลือมาได้เจออันดับสองเหรอ อันดับพวกอันดับสองกระเจียว ปื้อเลย เฮ้ยมันคุณจะหนีไปไหนมาไฟมาไฟกันดิเฮ้ย มาไฟดิมาไฟดิ เออมาไฟมาไฟมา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  อย่ามึงตายปั๊ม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  แตก แตก ไม่แตกวะเฮ้ยไม่ตาย เออ โอ้ยุง ยุงกัดเมื่อกี้ โอเคมา เอออันดับสองอีกแล้วเหรอเออได้ได้ มาอย่า เอ้ย โอ้โหเหลือศูนย์คนปะโถอะไรกันเนี่ยไม่ฆ่าไม่ตาย มันฆ่าไม่ตายกูแหลกด้วยอ้าย พวกคนเยอะมันก็แหลกอย่างเงี้ยแหละเนาะ ปกติ มันก็ปกติ ฆ่ามันเออ สองร้อยห้าสิบว่ะ คนเยอะเกิน ก็คนมันเยอะเกินนะครับเออ มา เมื่อกี้เป็นเพลงนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ จ้าเออวิ่ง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  ผมต้องจวดจวดจวนจวดจวนจวดจวดจวด มา เอาสุดเอาพร้อมพร้อมไปฆ่ามันแล้ว อย่า อย่า นี่คนมึงหามาจากไหนคนมึงอะ กูถามหน่อยคนมึงหามาจากไหน เอาสองคนเอาดิเอาดิเออตาย มามา หนึ่งคน คนเริ่มหายากแล้วว่ะเออ เจอแล้วครับผม ปึ๊บปึ๊บป้อตายไปดีตายไปดี สิบเก้าอู เอ็ม วี พี แล้วนะ หนีก่อนหนีก่อน จะตายจะตาย ห้าคนอะเอามัน อย่าฆ่ามันห้าคนก็มาดิครับ ก็มาดิฮูฮูงั้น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  มา มาใช่ฆ่าแก เออเอามันห้าคนอะเออเอามันเอาถึงมันตาย ตายไปแล้วครับผม อย่าฆ่ามัน เนอะอย่ายี่สิบสองคนอย่ามาใกล้กู เก้าคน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 อ่ะสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า ฆ่ามันไปฆ่าสีฟ้าเร็ว ฆ่าสีฟ้า ฆ่าสีฟ้า สีฟ้าอยู่นู่นไปฆ่ามัน มันยี่สีฟ้ากู อูเฮีย มาสีชมพู สีชมพูสดใสเออมาไม่สดใสแล้วพอโดนสีแดงครอบงำเออตาย ตายไปซะฮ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 ะ มาสิบคนนั่น จะไปไหนหลุดจ้าสิบคนนั่นน่ะ เร็ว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 จะไปทำไปข้ามก่อน ไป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 เออข้ามมันข้ามมันเออสวยสวยสวยอุ้ยเกือบเกือบ โอ้ย มาครับผม โอเค มา ไปเลย ดูดิจะเจอไหม หาคนก่อนหาคนก่อน โอเคมา ไม่เจอคน คลิปนี้คลิปสั้นแน่เลยวะ อืม เฮ้ย ไม่เจอคนนะครับผม ใช่เกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งถ้าไม่เจอคนแล้วมันจะไม่เจอเลยนะครับผมจะหายไปเลยเออ หายไปเลย ไม่เจอเลยหายไปเกลี้ยงวันดีสีฟ้า ตามตามที่หนึ่งไปดีกว่าที่หนึ่งไม่วิ่งโคตรไวเลยเฮ้ยเรากูด้วยดิ เอออะไรครับเนี่ย ไปดีกว่า รอด้วย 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 รอด้วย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  ผมจะไม่ลบคลิปนี้ทิ้งนะผมผมขี้เกียจอ่ะละ เอามาประมาณสักสามวิดีโอ มาสองคลิปสามคลิปแล้วนะครับผมนี่คลิปที่สาม อีกสองคลิปนั่นก็ไม่ได้เรื่องเออ นี่คลิปสุดท้ายแล้วผมจะไม่อ่ะต่อแล้วขี้เกียจ มา ไปครับผม จวดเลยจวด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  ยา ปะโตวิ่ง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  พอดี เอ็ม วี พี ไม่ใช่ เอ็ม วี พี เอ็น พี ซี คนละเรื่องละ โอเคมาครับผม ไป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  ไปหาที่หนึ่งดีกว่าอันนี้ไม่ใช่ที่หนึ่งมึงไม่ใช่ที่หนึ่งไอ้เฮียนี่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่ง number one number one number one ที่ number one ไหม อ่ะเปิด อ่ะเปิดก็ได้อ่ะ โอเคมา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด กด subscribe และกดติดตามช่อง เอ็ก เอ็ม แซด ที วี ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ